หม้อแปลง เครื่องขยายเสียง ของ พานาโซนิก ตัวนี้มันนี่ไฟเข้านะครับไฟ AC อันนี้ไฟออกมันมี สีเหลืองนี่29 โวลต์ สีน้ำเงินนี่สีเขียวนี่12 โวลต์12 โวลต์มาผ่าน bridge ไดโอด bridge ไดโอดตัวนี้ใช้ KBPC 50 10ครับ เนี่ย ไม่เกิน50แอมป์นี่ ไม่เกิน อันนี้ด้านบวก อันนี้ไฟ AC AC เข้านี่ครับเข้านี่12โวลต์ แปลงออกจากไดโอด bridge ออกมามันจะเป็น15โวลต์ ผ่าน cap ตัวนี้ครับ cap ตัวนี้ใช้ 2,200 ไมโครฟารัดครับ25โวลต์ มาเติมใส่แบบนี้ เดี๋ยวค่อยดูว่าไฟตัวนี้มันจะออกเท่าไหร่ ครับผม นะครับผม ตอนนี้ชาร์จแล้วนะครับเพิ่งชาร์จแล้ว นะครับ มา15โวลต์มันจะลดลงไปเรื่อย15จะชาร์จสัก30นาที ดูที่ว่า แบตตัวนี้ เอามาเติมน้ำกลั่นใหม่ เติมน้ำกลั่น ตัวนี้ พอน้ำกลั่นมันแห้ง เติมมันเหลืออยู่ 2.2 โวลต์ไงมันก็เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงมาดูกันครับผม สวัสดีครับ